เผยโฉมหน้าลูกชายอีกคนพ่อรองแม่ทุม สำหรับตำนานรักของพ่อรองแม่ทุม เขามูลคดีสองนักแสดงอาวุโสที่ครองรักกันยาวนานกว่า ห้าสิบ ปี โดยมีพยานรักอย่างยุ้ยปัทมวัน และมีลูกบุญธรรมนั่นก็คือ คุณสรรเสริญเขามูลคดี ลูกชายบุญธรรมที่รับเลี้ยงก่อนที่ให้กำเนิดลูกสาว โดยในปัจจุบันคุณสรรเสริญรับราชการทหารและมีครอบครัวแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวจริงๆ โดยเมื่อมีโอกาสในวันสำคัญต่างๆ ก็มีภาพน่ารักของครอบครัวมาให้ได้ชมกันเสมอ และสำหรับตำนานรักของพ่อรอง หากย้อนกลับไปในวัยหวาน จนครั้งที่แม่ทุมได้ไปร้องเพลงรายการหนึ่ง แล้วเจอพ่อรองทำงานอยู่ทีวีช่องสี่ บางขุนพรหมเป็นนักพากย์ ก็ยังคุยกันเหมือนเพื่อนทั่วไป พ่อรองจึงประทับใจในตัวแม่ทุม จากความเป็นเพื่อนสนิทกันเรื่อยๆ จนพ่อรองขอแต่งงานประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้า ในที่สุด